เรียกว่าเซอร์ไพรส์ไปตามๆกันสำหรับรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงที่ออกอากาศ เมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาหลังนางเอกสาวฐิสา วริฏฐิสาได้มาเป็นนักร้องหลังกำแพงเซอร์ไพรส์ให้กับอดีตคนเคยรักนักร้อง นักแสดงหนุ่มกัน นภัทรที่เลิกรากันไปเมื่อ 10 ปีก่อน โดยเพลงที่ฐิสา วริฏฐิสาเลือกมาร้องในรายการร้องข้ามกำแพงคือเพลงระยะทำใจ เป็นเพลงแรกในชีวิตการเป็นนักร้องของกัน นภัทรซึ่งหลังจากเฉลยว่านักร้องหลังกำแพงเป็นใครรักก็ทำเอาหนุ่มกันถึงกับตกใจมาก เพราะไม่คิดว่าจะได้เจอกับฐิสาอีกครั้งทั้งคู่ได้เปิดใจคุยกันหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน ฐิสาเผยว่าตื่นเต้นทุกอย่างเลยค่ะ ตื่นเต้นที่รู้ว่าเป็นเขาด้วย และแอบเครียดนิดหนึ่ง เพราะว่าเพลงเขาร้องยาก ซึ่งก็แอบคิดเหมือนกันว่า ตอนที่เราหันหน้ามาพอกำแพงเปิดเราจะทำได้ยังไง คือทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน หนุ่มกันก็เผยว่าเขาก็ทำหน้าอย่างที่เขาเป็นพอกำแพงเปิดมาเขาก็กวักมือเรียกเรา เพราะเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่ารายการจะพาเขามา เพราะว่าวันหนึ่งเราเคยมีความทรงจำดีๆ ด้วยกันเขาเป็นคนน่ารักมากๆ ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะเป็นเพื่อนกัน ก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอไม่ว่าเขาจะมีอะไรเข้ามาในชีวิตก็ขอให้เขาเจอแต่สิ่งดีๆ ก็ขอบคุณสิ่งดีๆ ที่ให้เรามาตลอดที่ผ่านมาเป็นความทรงจำที่ไม่เคยเป็นความทรงจำที่ไม่ดีเลยสำหรับผู้หญิงคนนี้ขอบคุณ ฐิสายังเผยต่อว่าจริงๆ เพลงนี้เราเป็นคนเลือกเอง เพราะเป็นเพลงแรกในชีวิตของเขาดีใจที่ได้เจอเป็นกำลังใจให้มาตลอด เล่นเอาทั้งนักร้องหน้ากำแพงหลังกำแพงน้ำตาคลอไปพร้อมกันรวมไปถึงแก้มวิชญานี และตั้มวรวุฒิเพื่อนของหนุ่มกันที่มาร่วมรายการก็อดปลื้มปริ่มไปกับภาพตรงหน้าเช่นกันขณะที่หนุ่มกันยังได้โพสต์ภาพคู่กับสาวฐิสาลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่า ใครจะไปคิดว่าจะมา ดีใจที่ได้เจอกันนะครับตวริไตส์ด้านสาวฐิสาก็ไม่น้อยหน้าโพสต์ภาพคู่พร้อมบอกว่า เป็นเพลงที่ร้องยากมากที่สุดกันเนแพท23 ไม่ได้เจอกันนานมากยินดี และดีใจที่ได้มาเป็นหลังกำแพงให้นะคะ งานนี้ก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ดีใจที่ได้เห็นทั้งคู่กลับมาเจอกันอีกครั้งหลายคนยังเชียร์อยากให้ return กลับมาคบกันอีกด้วย